สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา Reaction นะคะ รายการชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ สเปเชียล เนาะวันนี้ค่ะจะมารับชมผลงานเพลงของโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษกนะคะ กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่ายางผลัดใบใจผลัดรักนะคะ มารับชมกัน
แฟนเราเขาเปลี่ยนแปลใจ ไปรักเพื่อน เรา ทั้งสาวทั้งเหงา ปวดร้าวในใจ หนักหนา พี่ทุ่มน้องสาวเอาสาวคนเอินวิวา ให้น้องนอนลังน้ำตา พี่มาพลัดใจ เหมือนกับใบ ยาง แต่ก่อนเขาเคยรักฉันมา ต่างกับตอนนี้เขาไม่ใยดีไปมีคนอื่น และจุดจบของฉัน คือ แสนเศร้า ต่อเช้าแฟนเราแต่งงานเจ้าสาวเพื่อนกันส่วนเจ้าบ่าวนั้นแฟนของเรา คนแลงกันเช้า เราสาวคิดถึงภาพเก่า เพื่อนเราแต่งกับแฟนเรา อับเฉาเหลือเกินชะตา สุดซึ้งครั้งหนึ่งเคยให้คำมั่น สัญญาผูกพัน
สัญญา
เลิกกันปวดร้าวจ ยนบ้า ก็เขาคนนั้นเคยให้คำมั่นไว้ว่า
เมโลดี้ค่อนข้างแบบ กระโดดนะหนูว่า
ปีใหม่
หมายถึงว่าตัวตัวเพลงเองอะนะคะ
ยังขึ้นราคา จะนัดวิวาห์ ชื่นใจ พอยังพลัดใบ
พอยัง
หัวใจ ของพี่พลัดรัก ปิดตูใส่ลัก ทำนักที่ถูกผลักไส ออกหักอ้างว้างรักพังตอนยางพลัดใบ
แอบรู้สึกว่าเสียงเสียงนักร้องเสียงน้องเนี่ยยังได้อีกนะคะยัง
เพื่อนฝากกาไท
ฟังแล้วจมๆนิดนึง
ย
รู้สึกว่านักร้องเนี่ยอันๆ
เราได้เห็นแล้วแต่ว่า แสนสาวต่อเช้าเขาคงสุขหลายบุญเราห้าไม้จึงได้แต่เพียงน้ำตา เดินออกจากบ้านไม่อยากเห็นงานวิวาห์ พันนี้บวชชีดีว่าภาวนาโปรดสัตว์ทาง ปวง
โอ้อันนี้ดี
พอยังพลัดใบ
พอยัง
หัวใจ ของพี่พลัดหลัก
รัก
ปิดตูใส่ลัก ทำนัก
เมโลดี้นี่คุมยากนะคะเมโลดี้ร้องแบบเนี้ย
ที่ถูกผลักไส ออกหักอ้างว้างรักพังตอนยังพลัดใบ
ตัวต่ำอะคุมอย่างยา
เพื่อนฝา กาไทย
แต่น้องทำได้ดีนะคะคุมได้ดี
เราได้ แล้วแต่ว่า แสนสาวเจ้าบ่าวเขาคงสุขหลายบุญน้องหาไม้จึงได้แต่เพียงน้ำตา เดินออกจากบ้านไม่อยากเห็นงานวิวาห์พันนีบัวชีดีว่า ภาวนาโปรดสัตว์ทางปู แสนสาวเจ้าบ่าวเขาคงสุขหลาย บุญน้องหาไม้จึงได้เห็นเพียงน้ำตา เดินออกจากบ้านไม่ต้องห่วงกันละยา ให้บ่าวสุขีเถิดนา โมทนา ให้บ่าวไป ดี
ปีนี้เด่นเลยนะเพลงนี้
พัน นีบัวชีดีว่า
เปลี่ยนชุดหรอ
ภาวนา โปร
อ๋อบวชช
ดสัตว์ทา
ี
ง ปวง
อ่า
โรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษกจังหวัดชุมพรค่ะ
อ่ะก็อันนี้ก็เป็นผลงานของน้องๆนะคะจากโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษกนะคะของเป็น ชิงช้าสวรรค์สองพันยี่สิบสี่นะคะกับผลงานเพลงยางผลัดใบใจผลัดรักนะคะก็ส่วนตัวที่ฟังเนี่ยรู้สึกว่า ตัวเพลงมัน อันนี้ส่วนส่วนตัวนะคะ รู้สึกว่าตัวเพลงเนี่ยมันค่อนข้าง หนูรู้สึกมันร้องยากนะ เพราะว่ามันมันมีทั้งทั้งตัวต่ำๆด้วย แล้วก็ลักษณะเมโลดี้ที่มันขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะคะ แล้วก็ คำที่มันจะต้องออกทีๆแบบต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยจริงดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ เพลงนี้แต่ว่าที่จริงแล้วเป็นเพลงหนึ่งที่ส่วนตัวมองว่าเป็นเพลงที่อันตรายนะคะ โดยเฉพาะตัวต่ำๆเนี่ยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเรื่องคีย์ด้วยหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเวลาฟังเนี่ยรู้สึกว่ามันจมๆนิดนึงอ่ะมันเหมือนเหมือนทางเพลงมันไม่ค่อยเอื้อในลักษณะของการ ส่งเขาเรียกว่าเหมือน มันไม่พุ่งอ่ะ เออมันจะ จมนิดนึงเสียงน้องมันจะรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่าจมนิดนึงนะคะ แต่ก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมนะคะ น้องเก่งมากนะคุมตัวต่ำๆได้ค่อนข้างดีเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็ เป็นผลงานเพลงของน้องๆจากโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษกนะคะ ทุกคนก็สามารถไปฟังเพิ่มเติมกันได้เนาะถ้าเกิดใครอยากฟังผลงานแบบตัวเต็มๆนะคะ